ครับก็สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยทุกท่านครับเมื่อวานก็ชี้มวยไป3ตัววินนะครับแล้วก็พลิกแพ้ไป1ตัวครับวันนี้มาเจอกันนะครับในการวิจารณ์มวยของผมดีเจจ๊อบเมืองอำนาจครับไปกันที่ช่องแรกนะครับบูอารีนาครับคู่แรกน่าลงทุนเล่นไปที่สแกงามนะครับถึงเลทจะแพงแต่หน้าเสือวันนี้ดีกว่านะครับเป็นเจ้าบ้านจัดไปที่สแกงามครับ ติดตามด้วยคู่2ครับเล่นไปที่กำชัยนะครับไปกันยาวๆนะครับ คู่ที่3นะครับเป็นทีเด็ดจากใจผมครับเล่นนับนอกไป3ยกนะครับ ถ้าไม่นับนอกค่อยออกตัวบางทุนนะครับเล่นไปที่ยอดภูผานะครับ แล้วก็ คู่ที่4เล่นไปที่ โอเล่เล็กนะครับเป็นทีเด็ดมวยรองจากใจผมครับ โอเล่เล็กน่าลองมากวันนี้จัดไปครับทีเด็ดมวยรองใครชอบมวยรองจัดนะครับ ไปกันต่อที่ช่อง7เลยครับ คู่แรกนะครับให้เป็นท่านรองไปที่อำนวยเดช น่าลงทุนรองมากๆนะครับคู่2ลดน้ำหนักเยอะนะครับแต่ก็ยังน่าเล่นเพราะได้ใหญ่ครับศักดิ์เล็กเคยชนะมาวันนี้น่ารองมากๆครับรองไปที่ศักดิ์เล็กครับไปปลายยก 4-5 มีสิทธิ์พลิกชนะได้ครับ คู่ที่3ครับเล่นไปที่มังกรทองครับมวยเจ้าบ้านนะครับมวยเข่าต้นๆอย่าเพิ่งเข้าครับรอเข้าปลายยก3หรือยก2นะครับ จับวงในได้ค่อยเล่นมังกรทองครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยคู่4ทีเด็ดจากใจผมครับมีนับน็อกแน่นอนสมิงดำวันนี้มาดี มีสิทธิ์ชนะน็อกครับเป็นทีเด็ดจากใจผมครับจัดเลยครับ แล้วก็ไปต่อกันที่ช่องตอนเย็นนะครับเป็นอตก3นะครับ คู่แรก เป็นท่านรองนะครับรองกินเซียนไปที่เพชรสยาม แล้วก็ คู่ที่2เป็นทีเด็ดนะครับเล่นไปที่ เพชรซิงเกิลทีเด็ด2ครับ แล้วก็คู่ที่3ครับให้สมาชิก ลงทุนเล่นไปที่ลุงเพชรนะครับเลทใครต่อรองนะครับไม่ต้องต่อแต่เป็นทีเด็ดจากใจผมครับดีเจจ๊อบเมืองอำนาจว่างั้น ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามผลงานการให้มวยของผมนะครับชอบ ก็ติดตามนะครับไม่ชอบก็กดผ่านคู่สุดท้ายนะครับจากใจสุดๆครับเล่นไปที่ทองครับรองให้มือหัก วันนี้มาดีมาเยี่ยมครับร่างกายเข้าที่แล้วนะครับเล่นไปที่ทองครับรองให้มือหักว่างั้นนะครับ3ช่อง ให้ไปนะครับมวย12คู่ขอให้ร่ำรวยกันครับสวัสดีครับ